วันไหนหกพันนั่น
เออหมื่นหกพันห้า
ตัวใหญ่ปานไหน
ใหญ่ละเนาะ แน่มึงดู โอ้ยสองว่าสอง ตัวนี้มันก็ใหญ่เป็นตัวตะกี้ก็สองหมื่นพอแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยสีแบบงามแก่ก็แก่
นี่ขายหมื่นพันยังบ่ได้ขายมันเป็นที่
อืมแต่หกพันนี่ก็ขาดทุนแล้ว
แม่น
โอ้แต่หกพันห้านี่ก็ขาดทุนแล้ว
ขายเอาทุนเอาดังมานี่
ก็ได้เปลี่ยนแนวใหม่เนาะ
แม่น
ก็ให้แต่หกพัน
พันเก้าพัน
เออเอา สู่กันเบิ้ง ห้วยตัวนี้ว่ามันหน่อยมันบังใหม่มามึงก็ใหญ่อยู่ตัวล่ะ
โตพุ่นที่มันใหญ่โตพุ่นที่มันใหญ่
เนาะ เออตัวนี้บังไว้มันหน่อยมาเบิ่งที่แบบใหญ่ เอาไว้สักก่อนไง ขึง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 ไว้แน่โอ้ยมันบ่ได้เด้นี่เห็นว่ากันเด้ <laughs> เงินหกพัน โอ้ยตัวแบบใหญ่เลย ขายเอาทึนขายเอาทึนเพิ่นมาเอา ขายเอาทึนในทึนขึ้นก็ขายไงเปลี่ยนแนวใหม่
อยากมาหลายกว่านั้น
อองปองแองแปงนี่ก็เป็นตะถือแค่เนาะอองปองแองแปงนี่
ฮะ ถือกอยู่ครับถือกอยู่
มันหอดหมื่นอยู่บ่สองตัวแม่ลูก เฮ้ย
หอดมืออยู่บ่ยาย
นี่ว่า
แม่น
แม่น
บ่พอหมื่นดอกราคาขาย
เนาะ มื้อนั้นก็มื้อนั้นก็มาทายอยู่นี่ในราคาบ่พอหมื่นนี่ขายจ่อยๆนี่ก็ได้
นี่นี่
แม่นเอาไปส่งอยู่เด้
บักเถิกนี่นี่บักเล่น้อยนี่ก็
<laughs> โอ้
ห้าพันห้าพันเก้า
นั่น
ตัวมือนั่นก็ไปส่ง
เออ
อันนี้บ่พอหมื่นนี่
เท่าใดเท่าใดบ่พอหมื่นนี่
เก้าพันแปด
เก้าพันแปดโทษเกือบฮอดอยู่ แต่ว่าต่ออะไรคันลดลงมาอีกก็ได้ล่ะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงพี่น้องได้สองตัวมันได้เก้าพัน
ฮะ
ได้สองตัวมันได้เก้าพัน คุณเดี๋ยวมาหักจอย
ตัวนั้นก็หมื่นหน่อยๆ
จอยแน่จอยแน่ ใส่มือหน่อยๆแม่ดำบ่
แม่ดำก็ลูก
โอ้ลูกมันหนาลูกมันหนา หมื่นเท่าใดตัวนั้น
หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าเพิ่นว่า แม่นี่ เออ มันได้ลูกมันเนาะลูกมันเป็นตาเบิ่งเนาะลูกมันได้หลายเติบแล้ว ก็แม่นอยู่ดอก ราคาห้องพี่น้องราคาห้อง ต่อรองเอาผู้ใดมักแบบใดก็ได้ เงินบ่ฮอดหมื่นได้สอง คนเลี้ยงบ่ เอาเบอร์โทรไว้ฮะเพิ่นยังได้ไปอีก
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ้าว
ศูนย์สองเก้าห้าศูนย์สองหก
ผู้ใดมักนะแม่สาวน้อยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวขอโทษเราก่อน
โอ้ยเนี่ย เนี่ยสาวน้อยง่ายไม่ได้มองหันบ่เดียวเบิ่ง โอ้คิดว่าอยู่สิได้ขายเขาถามหลายเด้สาวน้อยเพิ่น เอานำเพิ่นมา หกพัน เท่าใด ฮอด หกพัน อยู่บ่เอาเพิ่นมา
บ่ถึงเหลืออยู่ร้อยหนึ่งบ่
เออ ห้าพันเก้า อืม
เหลือมันได้ ค่าจูง
เขาถามได้คนละเด้อยู่หั่นก็ได้ ผู้ซื้อไว้ก็ได้ก่อนละ มาพอนนเมื่อตะกี้เนี่ยทายมาบางหัน ก็จะได้ขายอยู่ดอกเอามาก็ได้ต่อหาได้จักสองสามร้อย ร้อยนี่เดี๋ยวขายได้พี่น้องเนี่ยสาวหน่อยเนี่ยเพิ่นซื้อมาหาพันเดี๋ยวกำไรสองสามร้อยเก้าเนาะ หามัน แต่ว่าคนถามหลายได้อยู่หัน เดี๋ยวขายเยอะแล้วก็เบิ่งมันได้หกพันกว่าอยู่หัวนะ โอ้แห้ง มันเป็นหยัง ซื้อมาแพง
มันซื้อแข็งหลาย
ซื้อมาอะไรมาไหน
ไปมูมาใส่มูอย่างไม่ซื้อ
ซื้อมาอะไรมาไหน
ครับ หมุนบ่
ซื้อมาจากพันทำนี่
ล้างมือแล้วเด้อม้วน
ราคาได้ห้อยราคาได้นี่
ราคาก็ ซื้อเพิ่นมาว่าหันครับ ห้าพันกว่าบาท ขายก็หกพันนี่ละ
เออกับบ่ว่ากันดอกเอากำไร พอเบิ่งของเราอยู่ลอกไทยมันก็ได้อยู่ ก็ที่สี่ห้าพันกับประมาณนี้ล่ะ เนาะ ถ่ายมันได้อยู่ ส่งคืออยู่ส่งคืออยู่ตัวนี้
เขาก็ให้ดีอยู่มันนั่นข่อยรู้ ถ้าข่อยลั่นปากไปปั๊บนี่คือข่อยรูปซ้ำบัดนี้
มันยังจังสิรูป มันบ่ฮู้รูปดอกขายได้กำไรนั่น
เออไปไป
จักพันก็ อืม
บางเสียวท่านเพิ่นนี่ซื้อเสียหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้
บอกว่าง่ายซะก็ห้องสามพันบอกว่าง่ายซะ
มันสองมันสองตัวเนาะ
ห้องสามพันก็รุดลงมาถึงพันห้าพุ่น
อืม เอา ออกไว้จ้ะ หมื่นหน่อยๆ โอ้ นั่งอยู่หุ่นตัวนี้ <laughs> เอาได้กำไรจังขายตัว
อืมงานพวกเจ้าว่า
เออ รูปไรกับมันยาม วัวดำวัวดำ จักบาทเฮ้ยวัวดำ
งวดมา หมื่นสามพันห้าร้อย
งัว
ครับ ของแปลกเลยเบิดตลาดคุณย่างหามีซ้ำนี่ล่ะ
มัน โอ้ มันมีอยู่อะไรตัวอยู่
มีแต่จังสี่ได้มีแต่แม่ลูกจังสี่ตัวเดียว
โอ้ ขายราคาแปลกเนาะเฮ้ย
นั่นมันลุกให้แล้วบาด
ขายราคาแปลกขายราคาแปลก
เออ
บ่ทันรูปหรอกบ่ทันได้ขายอยู่ให้
ว่าได้หอดค่ารถขาดหอดทุนขาด
ขาด
ขาด
ซ้ำผิด
<laughs>
ขาดกาว่า
เออ ไปไหนพันหนึ่งเนี่ย สองพันขาย เออสองพันขาย
สองพันเธอจะลุกออกให้นะนะ
เออ เอาจากไหนกัดพี่น้อง
นี่กูมักบางนี่ร้องเพลงว่ะ
กัดกัดกัด
มาเด้อนาเด้อ เด้อนาเด้อ
อ่ามาเป็นยังไงกัดนำเบอร์โทรไปมึงดู
ศูนย์เก้าสาม หกสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ครับ
สองพันนี่ขายหน่อย
ขายครับ
อืม
เบอร์ยงครับขาย
เขาให้พันหนึ่งนี่ขายบ่ได้รูปล่ะ มากัดกับพ่อเบิงอยู่ โอ้ยคุยกันอยู่
แปลนแปลนพวกเห็นกัน
หมื่นเท่าไหร่
ตัวละหมื่นสามพันเพิ่นว่า
อืม
ตัวละหมื่นสามพัน
แกดีของเราอยู่ตัว บ่ได้เล่มแม่นบ่บัวไปเนี่ย
บ่
เต็มเนาะ เต็มแล้ว
ตัวละพันบ่วะ
ฮะ
เอาตัวละพันวะ ฮะตัวละพัน
ตัวละพันให้เมื่อเจ้าของงวน <laughs> แต่ว่ากันสามพันผู้เอาไปผัดบ่เหลือบ่ได้เล่มบานอืม พอเบิ่งแกดีเนื้อดีผ่านของเราอยู่เด้อล่ะ
บ่บ่อ้วนมาได้บ่เต็มมาได้
พอกระเทือน อืม วันก่อนนี่ก็สามพันก็ซื้ออยู่เนาะ
อืม
ได้แกดีเออ มองเอาจักบาทก็ไล่จักบาทก็จังซี่ไล่จักบาทก็ ฮะ
ตัวตัวนี้บ่
ไล่ได้จักบาท ทำมาหา บอกเพื่อต่อบอกเพื่อต่อเนาะคือหมองเอาเลย ผู้เอาไปมันก็แม่นแต่ว่าผู้ขันผู้เอาไปขายนั่นเต็มล่ะ บ่มีหม่องมันบ่มีหม่องล้นเด้ แกดีงามของเราอยู่งัว พ่อเบิ่ง นั่นทั้งพุ่นเพิ่นมักอยู่พุ่น เอาต่อเพิ่นโลด เบิดว่าผู้ใหญ่
หมดไม่เป็นแล้วครับ
<laughs> แกดีกับคนต่อดีอยู่พี่น้องงัวกัน หากราคามันหักจะถือเนี่ย
แปดพันห้าร้อย
กัด หรือเล่
เอ้
เล่บ่
เออ
นี่ดิแม่เพิ่นบ่นี่
เออแม่มันตัวนี้เป็นกัด
อืม จะกับแม่กับลูกเลยบัดนี้
แม่ลูกมันแม่มันขายไปแล้วเหลือแต่ลูกมัน
ในฮอด แปดพันอยู่บ่แม่มัน
ขายเก้าพัน
ฮะ
เก้าพัน
โอ้ได้ไกลคมคืนข่อยอยู่ตัวนี้
อืม
ว่ามันมันสิได้แปดพัน
อืมเก้าพัน
เอ้ย เอฟซีเพิ่น
โอ้บ่คือเว้ยยากเลย
เอฟซีเพิ่นยังได้ซ้ำนี่ประมาณนี้หกพันมันพอได้บ่ฮือซ้ำนี่
เขาก็ให้เจ็ดพันอยู่เลยครับ
เนี่ยโอ้ยไกลได้ความคืนข่อยตัวละพันเอาโลด
อืมแม่น สห้าร้อย
เอาไปขายสัตว์ไปขายทั้งหมด เจ็ดแปดพันก็พอซื้อได้พี่น้องกัด
ขายลูกมันละยังแต่แม่มันหมื่นสห้าร้อย
รอบสายๆแปดโมงกว่าๆพาพี่น้องมาเบิ่งฟังตลาดควายจักหน่อยหนึง อัปเดตราคาควายนำพี่น้องมันสิเป็นอย่างไร หลังจากสองสามนัดที่ผ่านมาถืก ถืกเป็นตะนายพี่น้องเบิ่งนัดนี้มันสิเป็นอย่างไร คนซื้อจักหน่อยเนี่ยจักหน่อย
กินแค่หน่อยอีกเลย
เป็นจังไดตามื้อนี้คืออยู่บ่ ราคามันคือบ่นัดนี่
บ่คือบ่คือ
บ่คือห้อยคือสิบ่คือหลายนัดซ้อน
ฮะ
มันหลายนัดแต่เด้บ่คือมานี่
อ่าบ่ได้นะ
นัดนี้ก็ยังบ่คืออีกอยู่ หัว ใส่ให้เบิ่งนำแน่ควายไต่หมื่นเป็นจังได
โอ้ยมาใหญ่แห้งจนนั่น
นี่บ่ไต่หมื่น
นี่ล่ะ
เด็กเบิ่งควายไต่หมื่นน่ะ
บ้านไก่สอบ
ไต่หมื่นจักบาทกว่าใหญ่
เฮ้ยยายลิน
ใส่พันหนึ่ง
ไต่พันหนึ่ง
ซีเมนต์ก็
เก้าพัน
เบ้าแม่ ตาบังแขวมึงล่ะ
เบิ่งดูดิ
ผู้เฒ่า แต่ว่ากสิวันถึง
เขาเติบ
แรงมา
เดี๋ยวเต็มกากตา เสียที่มาเลย แม่นหันไปแม่น้ำมือ
ยายลินกันสินะเขาแบ่งคนไปต้องมาขายซุกนาในห้านี่
ไปขายร้านขายมือ
ไต่หมื่นก็มีเนาะควายเนาะ
ใช่
ดี ใหญ่ๆเพิ่นว่า นี่เด้ใหญ่ๆ ฮะ ไข่บ่ดี มันที่ออกลูกเลย ไข่มันบ่ำบ่ ขา อืม
เราว่าจังหวัด เราว่าเท่าไหร่ก่อน
ห้อยเพิ่นใส่กันอยู่หมื่นเท่าใด ตุ้มหนึงให้รอดหมื่นน่ะ เนี่ยได้กันแล้วบ่เบิ่งได้กันแล้วบ่บัดนี้ได้กันสรุปเลยได้เท่าใดนี่ ฮะ
มัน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 
สรุปเลยได้เท่าใด สรุปเลยเท่าใด
แก้แก้เสือกอะไรบ้างเลย
ว่ามีหยังพิการที่กลมก็พิการที่กลม
ซื้อยอดน้องคนแต่ของ
สรุปเลยได้กันเท่าใดก่อนที่ได้กัน
เต็ม
เต็มหมื่น
หมื่น
อ๋อ เอายางเบิ่งมันเป็นจังได
ม่าน
ท้อง
ม่านก็มาคืน
ท้องใกล้สิออกเลยเด้นี่
ออกน้องติดนั่นเลยใส่ตู้เย็นไว้ด้วย
โอ้น้องมันใส่ตู้เย็นไว้เด้อละว่ะเอองามอยู่ยางใส่ได้ เต็มหมื่น เป็นอย่างนี้คือเป็นอย่างไงคือเลี้ยงหางปันบังไฟแท้
ฮะ
คือเลี้ยงหางกันปันบังไฟแท้
ถ้าเลี้ยงปลามันยิ่งขึ้นบ่ขึ้นบ่สุดอยู่
มันเป็นอย่างไร
หมอเบิ่งสัดส่วนของตัวมันเด้
บ่โอ้ยเบิ่งปันบังไฟเว้ย
เขาจะเบิ่งแต่ขางมันเด้อกล้วยเพราะขางคือตัวใหญ่เด้อเทีย
โอ้
มองสันมันแปลกๆกับบ่
เบิ่งสันพร้อมน้ำ เลี้ยงใส่หอนหางผลตัวนี้ ราคามันจักพันกว่าไงนี่
แปดพันกว่า
อย่าต่อถอยบ่มันรูปแล้วท่านรูปน่ะมันรูปแล้ว
บ่อีหมื่นนี่ เออประมาณนี้
เอาแปดสิบสองร้อยขายเลย
แปดพันกว่าบ่ต่อคือว่าแล้วจะไปต่อหม่องใดล่ะเว้ย
หมื่นเจ็ดก็หมื่นหกอยู่เว้ย
ตัวแม่ซ้ำเอาแม่
โอ้ เร่งแล้วเร่งอีกแปด
แปดสิบสองร้อยเท่านั้น
แปดสิบสองร้อย
ตัวข้าวโพดแปดสิบสองร้อยมันค่อยซื้อมาตัวผมแล้ว
ตัวนี้มันคือคักแค่บาท มันใหญ่แท้ข้อมันสิบ่คักบ่โทษบ่ควายตัวนี้
พอพันเงินล้านเนาะ
ฮะ
พอพันเงินล้าน
พอพอหยัง
พอตะวันสาย ลูกตะวันสาย
เออลูกตะวันฉาย โอ้ยข้อใจมันมึง น้าตึบอยู่เนาะ
อ้วนก็ได้แก้วสอง
ฮะ
อ้วนก็ได้แก้วสอง
แล้วก็ได้เขียวสองก็ได้สามปี
ครับ
เอ
ประกันสมได้พร้อม
อ เริ่มเริ่มได้ละละกันสามปีราคามันเท่าไหร่
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันอ้าวใครมองหาพอพันคุ้มฝูง ข้อนี่ว่ามันโพดแห้งแล้ว เขาก็ได้เนาะ
โปรดแน่ๆโปรดแน่ๆเอาว่าผ่านแล้วเนาะ
เขาก็ผ่านอยู่เนาะเขาก็เนาะเอ อ
สนใจติดต่อ
โอ้ โอ้ยยาวสูงเม็ดเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบสองอืม วันไหนอายุวันไหนอยู่เนาะคันไหนอายุของสิคักเนาะ สูงใหญ่นะเด็กบุษเนียของเพิ่นนั่นล่ะ ห้าหมื่นกว่าบาทห้องไว้
ครับ
อ้าว ต่อรองได้ เบอร์โทรไปเบิ้ง
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
สองแปดห้าสี่ หนึ่งหนึ่งหก
พิกัดอยู่อำเภอใด
อำเภอวารินครับบ้านมุ่งไหวตำบลมุ่งไหว
อ้าว อ้าวไปหมักไปหมัก
ใครสนใจ
สูงใหญ่สูงใหญ่บ่มีหมองตีพอละไป กันแม่นตีก็ตีแต่ว่ามันแพง กะลูกพ่อพันธุ์มาตรฐานเนาะก็ธรรมดาแหละเนาะ หูดีบ่เสื่องดีบ่
เชื่องดีครับ
อืม นะ ผ่านผ่านอยู่ผ่านอยู่ เห็นเห็นเพิ่นจูงไปหลายตัวแล้วตัวน้อยๆนี่มันราคาจังไดก็เพิ่นจูงไปน้อยๆ
บาท สามพัน สามพันด้วยฮะซื้อ
เฮ็ดจูงไปหั่นหลายตัวแล้วก็สิว่า
มือได้
สามพัน
สามปัญหา เฮ้ย สามปัญหาก็ร้อยหาร้อย
ดอก
สามพันห้า
ข้าลูกมาซื้อหัว ซื้อหัวหัวไปเลี้ยง
เอาไปเฮ็ดจังไดหน่อยๆเอาไปเลี้ยงบ่
สี่สิบสอง
ไปเผา
เขา
บ่เห็นเขาจูงไปพุ่นหลายตัวแล้วสนอก
พอพอพอสบายดีตัว
ห้วยว่าเป็นผู้ใดเจ้าของกันควายรักมากนี่ตัวนี้
คุณไทย
ขายยามใดว่ามันรักควายเขามาขาย
ซื้อคนหน่อยไปฝากผู้สาว
จักบาทก็แม่ลูกมันบัด
ของคนของไอ้ไทย
เนาะเมื่อนั้นล่ะสองตัวขายเจ็ดแปดพันมันปันหลักมาอีหยังขายมังย่องโพด
โอ้สามพันซื้อทั้งแม่ทั้งลูกสามพัน
เนี่ยเป็นตะถึกเนาะ
เขาให้ผมเลยแค่แปดพัน
เป็นตะถึกเนาะ
แม่นครับเขาให้ผมแปดพัน
หมดเฮ็ดจะแนวเนาะ
แม่นแม่มันคือครับ
โอ้ยแปดพันแล้ววะ
ว้าย
ว้ายพอจะแตะตัวนี้
หมื่นสองเท่านั้น
หมื่นสองอย่าได้บ่เลื่อนกระจูงมาใส่ตัวนี้มันตัวนี้เขาให้แปดพันตัวนี้หมื่นสองที่ว่าหลายแท้
จับปัญหา
จูงมาพี่เบิ่งดูจูงมาเทียบกันเบิ่งกันน่ะ
มันก็สิรักตัวใหญ่กว่ากันเนาะ
ใหญ่กว่ากับเลื่อนกันบักหลายหนึงเว้ย
หมื่นกว่าอยู่เนี่ย
หมื่นสองเลื่อนกันอยู่สี่พันพุ่น
หมื่นสามพันห้า
ผมพอได้เปรียบ
สองพันบ่ขาย
โอ้ย
พอพอได้เปรียบเขา
เออมันก็ตัวใหญ่นั่นล่ะ
ตัวนี้เขาเงาก็กระดูกมันเงา
เออสูงกว่ากันเนาะ
อืม สูงกว่าบ่
เขาว่าจะแต่มันถืออยู่แล้ว
โอ้
ขายได้เฉยแต่งวยเขาคนถือได้ล่ะ
อืม
เขาพอใหญ่แต่อีกคือจังว่าไอ้นั่นกล้วยหน่อยคือคือได้กล้วยใหญ่ครับ
โอ้ยันนี่ก็หน่อยคือเก่า
หน่อย
เออหน่อยคือเก่าหั่นล่ะ
แปดพันหมื่นสามพันห้า
แม่
ห่วยว่ามันหมื่นสองพี่บาขึ้นอีกพัน
เขาให้สองพันบ่ท่านได้ขาย
อื
เออ หาราคาเนาะพอเนาะ
ยกหา
ยกที่หายกที่ถ่ายละครั้งแม่งเอา
เออ เออเอาเลยอ้าว
หมื่นสามพันหาจะเอาคนไหนสองพันหาเลยสามบ่ขายนะ
วันไหนต่อเขาเพิ่นตั้งการ์ดไว้เลยได้เพิ่น
ตั้งการสูงขนาดจะซื้อจะเอาหมื่นสามพันหา
ตั้งการ์ดสูงจังน้อยเขาก็น็อกเนาะบ่โดนดอกเขาก็น็อกคนนี้เตี้ยเขาอยากน็อกแต่มวยดังๆไหนเขาอยากน็อกนั่นเป็นยังจังซื้อมาแพง
ว่าแต่มันสิได้ขาย เขาก็ให้ห้าพันอยู่ไปสอง
สองหมื่นห้าลูกเขาเจริญ
เขามาเบิ่งหลายคนอยู่เจ้าผูสองเข้าเขาเลยว่ามันเป็นทหารเขาจะต้องไม่เขาเข้าหนึ่ง
อืม
แม่นเขาเขามาเห็น
ก็เอาไปลงสาล่าง
โอ้ยบ่แล้ว
ก็เอาไปลงสาล่างขี้ตัวหมอก
เรื่องปัจจุบันนี้
ไปล่างขี้ตัวหมอก
เรื่องปัจจุบันนี้
เขางามของเราอยู่ ลูกเก่าเจริญเรา
ลูกมาเก่าเจริญ
อยากได้สองหมื่นเจ็ด
มีใบมีหลอดก่อน
เออแล้วโค้ยอยู่แถวเจ้ามันมีของแท้หลายอยู่
แม่
อยากได้เจ็ดพันบ่ไง
พวก
เอ้ยเล็บเรากับบ่แตงบ่เติงมาบ่บ่สิแตงเล็บแตงยังบ่อีกสองพันเขาให้ถึกแล้ว
ได้หกพันก็เอาอยู่
เขาให้เขาให้ถึกแล้วสองสี่สองห้าน่ะเล็บก็บ่ได้แตงพุ่นน่ะ
แม่นแม่
โอ้ยเห็นว่าก็ได้ พอพันมาตรฐานอยู่บ่แต่งยังมาเอาเดิมๆมาเลยเรา
ม้วนแม่ลูกม้วน
อืม
ถ้าเป็นรถแมนอยู่เดิมๆ
เออ
ที่ไรกระด้างของแน่มันจังคัดสีใส่ไว้
เออคันแม่นรถเดิมๆอันนี้ควายเอาเดิมๆมาเล็บกับบ่ได้แต่งบนนั่นเพื่อเขาไปแต่งเบิดสองสามพัน
แม่ ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนกับท่าดีบได้จะเป็นตะเบิง
เออ
นี่จำว่ายังขันอาบน้ำได้เนี่ย
พอพันมาตรฐานอยู่
แม่นครับมันงามอยู่
เออ งามนะ
คันคัดสีสวีวันออกนี่
งามนะล่างกับบ่ล่างเนาะมึงดูเอามาโอ้ยคือแห้งหรอกเอามาล่างกับบ่ล่าง
แม่นแม่น ห้องเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่น
ลูกเก้าเจริญ มาตรฐานของเราอยู่ดอกแข้งขาได้เบิด
งามอยู่แข่งขาใหญ่ลูกเก่ายังไม่ไหวไม่หลอดหอมเลย
อืม คืออยู่ มีไม่มีหลอดพร้อม
แม่
โอ้ ถ้าเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี อยากเอาไปเลี้ยงมีเบอร์โทรไว้นำอยู่บ่
เออ
ใช้เบอร์โทร ฮะเบอร์โทรไปเบิ่งดู
ยังก่อน
เบอร์โทรมีอยู่บ่
เออเออเออ
ใส่ออกมาเบิ่งฮะมีผู้อยากเลี้ยง สองหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโอเคของเราอยู่ ฮะ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามยังอีก สี่แปด
สี่แปด
สองสองมาขาย
เอาอีกสองหมื่นเจ็ด สื่อสารทั่วประเทศไทยเนี่ย
สาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งพี่กัดยมเพื่อได้นี่
กันทะลัก
เพื่อกันทะลัก
อืม
มาขาย
เอาคลิปกันได้พ่อใหญ่ให้คอยได้พ่อใหญ่
ห่วยอย่าเข้าคลิปกันทะลักอยู่บ้านได้เห
บ้าน ทางกระทะครับ
ฮะ
กระทะ
บ้านหยัง
มีใบมีหลอด
ท่อครับ
ทองไหนพ่อใหญ่ทองไหน
ตรงไหน
พ่อใหญ่ channel
พ่อใหญ่ channel
เออ
โอเค
โอ้ยเด็บเราแจงเล็บเราสิได้อยู่ควายเรา
อ้าว ขันล่างเอาเนี่ยเรื่องมัน
ล่างออกแจงเล็บ
ค่อยค่อยค่อยซ้ำมันเนี่ย
เออ